สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านค่ะ วันนี้ Sribal นะคะ จะพาท่านมาเที่ยวชม ตลาดข้างทางค่ะ มาดูกัน Sribal เดินมาเจอรถเข็นคันหนึ่งนะคะ มีของพลุงพลังเต็มเลยค่ะ มาดูกันนะคะ โอ้โห หาเจ้าของก็ยังไม่เจอนะคะ ยกกล้องออกมาส่องเลยค่ะ มีพริกแห้ง มีหลากหลายนะคะ นี่ค่ะ มีใยบวบด้วยค่ะ ใยบวบนี่เอาไว้ถูหลังนะคะ เขาขายมากมายหลายอย่างเลยนะคะ รถเข็นหรือว่ารถบรรทุกค่ะ มาแล้ว มาเจอเจ้าของแล้วค่ะ เมื่อกี้มาไม่เจอเจ้าของ ตอนนี้มาแล้วค่ะ เจ้าของมาแล้ว จัดของเรามาดูกันนะคะ มีอะไรบ้าง มีหอมแดง มีกระเทียม กระเทียมไทย กระเทียมต่างประเทศมีหมดนะคะ มีพริกป่น พริกแห้ง มีหลายไซส์นะคะ มาดูกันค่ะ มาดูกันค่ะ รสสารพัดประโยชน์สารพัดนึกนะคะ ใครอยากได้อะไร ไม่ว่าจะเป็นพริกแห้ง มะขามเปียก Sribal เดินมานะคะ ตอนแรกหาพ่อค้าไม่เจอค่ะ ตอนนี้พ่อค้ามาแล้ว นี่ค่ะ พริกแห้งมีหลายไซส์ มีหลายขนาด ใส่ถุงนะคะ เตรียมรอลูกค้าค่ะ อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ได้ดู หอมแดงสวยมากเลยค่ะ ดูนี่ค่ะ มีหลากหลายมากมายนะคะ นี่ค่ะ นี่คืออาชีพหนึ่งนะคะ ที่ชุมชนของเราจะเห็นกันบ่อยๆนะคะ ไปตลาดแล้วจะเจอค่ะ รถเข็นขายพริกแห้งขายหอมกระเทียม มะขามเปียก นี่ค่ะ จัดของรอลูกค้านะคะ รอลูกค้ามาอยู่นิ่งเฉยไม่ได้นะคะ ใครอยากได้พริกแห้ง อยากได้หอมกระเทียม กระเทียมไทย กระเทียมหัวเล็กหัวใหญ่ มีหมดเลยค่ะตรงนี้ วันนี้ Sribal จะพามาดูรถเข็นนะคะ รถเข็นหรือว่ารถบรรทุกค่ะ บรรทุกของขายค่ะ รถเข็นคันเล็กๆ ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเข็นของได้เยอะขนาดนี้นะคะ มีกระเทียมหลายไซส์ เป็นกลีบก็มี เป็นหัวก็มี เยอะเลยค่ะ ใครจะเอาเท่าไหร่ 10-20 บาทนะคะ ลุงเขาก็ชั่งให้ มีข้าวคั่วด้วยค่ะ ดูสิข้าวคั่วใหม่ๆหอมๆ ดูทุกท่านคะ มาตลาดข้างทางแล้วจะเจอนะคะ ถ้าเจอรถเข็นคันนี้นะคะ เข้าไปแวะหากันได้เลยนะคะ ดูมีใยบวบด้วยค่ะ ใยบวบอันนี้เขาเอาไว้ถูหลังนะคะ ไว้ถูหลังดีมากเลยค่ะ ลุงมาขายตรงนี้ประจำนะคะ Sribal ไปตลาดข้างทางตรงนี้นะคะเลยตลาดน้ำแดงไปนิดนึงค่ะ ลุงก็จะเข็นมาขายมาจอดตรงนี้ทุกวันนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ พอสายๆลุงก็จะเข็นไปตามตลาดไปทั่วเลยค่ะ นี่ค่ะ มีขายทุกวัน ท่านไหนที่ต้องการนะคะ มีข้าวคั่วด้วย ชั่งพริกแล้ว ชั่งเป็นขีดใส่ถุงไว้ ลูกค้ามาไม่ต้องเลยค่ะ เขียนราคาไว้ ลูกค้าอยากได้ถุงไหน หยิบได้เลยนะคะ ลุงก็จะจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ใครจะเอาแบบไหนราคาไหน นี่ค่ะ ใส่ถุงไว้รอลูกค้าเลยนะคะ นี่ Sribal มาเจอ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม ใครอยากได้พริกแห้ง ใครอยากได้หอมกระเทียมมาที่รถเข็น เห็นรถเข็นคันนี้จอดแล้วก็แวะซื้อได้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่าน ที่เข้ามาชมนะคะ เดี๋ยว Sribal จะได้มีคลิปดีๆ ที่จะได้มานำเสนอทุกท่านอีก ต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ใครมาชมคลิปก็เม้นใต้คลิปไว้นะคะ อีก 2-3 วัน Sribal จะตามไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Sribal ด้วยนะคะสำหรับคลิป